ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรากับช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ เอ้า รถเป็นไรคะ สงสัยอะไรหรือเปล่าคะ
สงสัยควานจะเหนื่อย
<laughs> นึกว่าสงสัยหัวเทียนบด เอ้า อุ้ยครับโอ้โหตอนนี้พลายสนเริ่มจะตกมันแล้ว
มันท่วมแน่นอนครับ
มันท่วมเหรอ เอาใจช่วยพลายสนของเรานะครับวันนี้ โอ้จะสตาร์ทรถติดหรือเปล่า ใช้น้ำมันเครื่องอะไรคะใช้น้ำมันเครื่องอะไร ฮะ
เครื่องช้างเหยียบ
โอ้งานนี้ต้องตกมันแน่นอน เอ้า หมดแรงนะครับ เอาไปแล้วเหรอ ผมยุ่งแล้วครับตอนนี้ ครับ ถามพ่อสินี่ ไม่ไหวแล้วครับพลายสอนของเราขนาดว่านี่คือจอมพลังที่สุดในบ้านนะคะนี่ ยังแพ้กับโอ้โหซาเล้งคันนี้นะครับสตาร์ทไม่ติด คุณจะสู้หรือคุณจะถอยคะ เอายกเอายก เขาดูหัวเทียนแล้วเหรอ
เอาเสียมันจะจาม
เหรอ น้ำมันดูแล้ว ว่าหมูแบนเยอะเยอะครับ เอา
โอ้
ต้องการตัวช่วยไหม สงสัยขยะจะไม่ถึงที่นะคะวันนี้
ลงทุน5 บาท อันเขาขี้มันมือมาเป็นยังจะขอจับ
เมื่อวานสองควานก็ขี่ทั้งวันนะคะนี่ซาเล้งนี่ ขนน้ำไปให้ช้างก็ไม่เป็นไร เวลา ควานเล็กเรามาจับโอ้โหสตาร์ทไม่ติด
โอ้ เอาละครับ
เหนื่อยแล้วใช่ไหม ยอมแพ้แล้วครับ
เก็บปรีหมดเลย
โอ้ยเก่งหลุดเด้อ โอ้ทุเรศมากเลย ดูหมูเรานะครับอาบน้ำสบาย อยู่ในห้องน้ำ
โอ้
นะเราดูว่าควานเราจะทำยังไงจะยอมแพ้หรือว่า
ตัดยากใช่ไหม
เรียกสองควานมาสตาร์ทดู
ไม่มีใครอยู่
ผมไม่มีใครอยู่ เอาละครับพอเดินมาสักพักก็ไปต่อ จะเอาขยะจริงนะคะ เปิดโชคก็ไม่ไป
มาเลยครับไม่มีอะไรมาสักอย่าง
เอาใกล้ละใกล้ละ
เหนื่อยละ
เหนื่อยละ เปิดกุญแจแล้วบ่ เปิดนะโอ้ ดูสมุน เด็กวัดมาครับนี่ ไม่ใช่หมาที่เขาเลี้ยงไว้นะคะตอนนี้คือหมาจรจัดนะคะตอนนี้นี่ เพียบเลย ไล่มาเจ้ามาอีกแล้วนะ
เหลือเกินเหลือเกิน
เราสตาร์ทติดเลย ค่ะ หลังจากที่เขาสตาร์ทซาเล้งไม่ติดนะ ตอนนี้เขาก็พานมาถึง รถอะไรครับ
ลำบากครับ
รถลำบากอีกแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จอดไว้นานแล้ว เสียอะไรคะคันนี้
น้ำเงินครับ
ไม่มันเสียอะไรอะไรที่มันเสีย
ไอ น้ำมันเบรกโชคหน้าแตกครับ
จอดทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะคะนี่นะเขาอารมณ์ยังค้างอยู่กับ ซาเล้งเขาก็เลยผ่านมาถึงคันนี้คอยดูว่าเขาจะสตาร์ทติดหรือเปล่า เอา
อันนี้มันหนีมาแล้ว
อะไร อะไรอีก
ฮะ
เอามาลุ้นช่วยกันนะครับว่าระหว่างซาเล้งกับ ลำบากคันนี้จะคันไหนจะสตาร์ทติด
แต่จะไม่ติดทั้งสอง
เอาใจช่วยกันค่ะ ปกติคันนี้แต่ก่อนจะสตาร์ทติดง่าย แต่ว่านี่คือจดโอ้ 4-5 เดือนไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
โอ้ ลืมเปิดครับลืมเปิด
อะไรลืมเปิด โอ้ ลืมเปิดสวิตช์ นู่นไปช่วยเขาล้างผลไม้นู่น ช่วยเขาล้างผลไม้
แต่เล่ากับเบียร์ตะไลมานี้
ไปช่วยเขาล้างผลไม้ไปรองเท้าใส่น้อย หมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
พ่อเขาจะไปไห้น
แต่งตัวยังหล่อครับ
พ่อเขาจะไปไหน
พ่อเขาซ่อมรถ
ไปด้วยอี
นี่ครับ
เอ้ย
เดี๋ยว
ผ่านนะครับคันนี้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรรถไม่มีเบรก
รถเบรกไม่มีเพราะเขาสตาร์ทดูเครื่องเฉยๆ
เบรกก็ไม่มีแล้วครับก็
ยังไม่ได้ซ่อม
ติดหน้าก็แตกนะฮะ
ไปช่วยทำงานครับนุ่น
โอ้คันนี้นะครับโจทย์ได้กี่เดือนก็ยังเขียวนะครับ
แต่ว่าซาเล้งคือ ยังทำงานไม่ได้นะครับ
คันนี้โจทย์นานแล้วนะครับ
โอ้ไหน เสื้อล่ะ
เติมแค่น้ำมัน
อยู่ไหนล่ะ
เอามาใส่สิ
ก็สตาร์ทไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เอางาไปไว้ไหนอ่ะ
เอาไว้ให้พี่แพน
เสื้อสวยเสื้อกาฟิลโหจาก
ว่า
FC ส่งมาให้นะครับนี่ถูกใจไหม
เมื่อกี้สตาร์ทจนเหนื่อยครับแต่ว่าไม่ได้เปิด ไปช่วยกันล้างไป
เออช่วยล้างเลย ฝั่งนู้นก็ กำลังล้างผลไม้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมไลฟ์
นี่ไงเอาโต๊ะเราไปเร็วนี่ ไปนั่งโต๊ะไป
ส่วนคุณพ่อของเราก็ ถือว่าอะไรนะ
ฮะ
อีพ่อ
วิบากคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่ายังเหลือซาเล้งที่สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
อะไรอยู่พ่อ
น้ำมันนะมันลงไปมันคือ
เอาไปวะทำไมไม่ไปช่วยเขาล่ะ หาโต๊ะแปลงนั่นดิแปลงอยู่นี่เอาไปหมดแล้วเหรอ ดาบอะไรนะ เขาเรียกดาบอะไร
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร ไหนเสื้อมันนะไปหามาใส่ให้ FC ดูหน่อย
ไม่ให้พี่แพนเนาะ อยู่หลังบ้าน
โอ้เรารู้แล้วครับว่าน้ำมันเราทำมันหายไปทุกวันนะฮะ
ฮะ
นี่ครับ
อะไรหาย
เหตุผลที่น้ำมันหายนะครับ
เพราะอะไร
นี่
มันรั่ว
สายรั่วครับ
ไม่ใช่เติมไปเยอะหรอเมื่อกี้
เติมไปประมาณขวดหนึ่งครับ
เอาอะไรมานั่นไปวะ เสียดายน้ำมัน
เอาถุงมาอ่ะ
ไปสตาร์ทดูอีกคันหนึ่งสิเผื่อจะติดอีก
น้ำมันมันลงแรงครับเพราะว่ามันไม่เคย
โอ้เอาอันนี้ก็ได้
พ่อจะลองเครื่องใช่ไหมน่ะ
เสียงดังเสียงดัง เอาไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งโฟแมนอยากจะโชว์ชุดใหม่นะครับ ว้าว เย้ใส่ดาบก็ไม่ถูก ไม่เออ มาในชุดใหม่นะครับ
โอเคครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ไหนไหนเอาโชว์ทั้งชุดสิ โอ้โหนี่ครับ
ขี่ไม่ได้ครับไม่มีเบรก
เขาเรียกชุดอะไรครับ
ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม
หันหลังมาครับในหันหลังมาหันหลังมา โอ้โหจากใครส่งมาให้ครับ
FC
โอ้ขอบคุณครับหรือยัง
นี่
ถูกใจมากเลยนะครับชุดนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งครับ
โบตรงๆออกระเหยื่องานนะ พูดดีๆอย่าไปเงาะเงี้ยเอา
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
เอาดาบเขาสวัสดียังไงอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ